มันคือการยกพวกตีกันที่ยาวนานที่สุดเป็นประวัติศาสตร์ตั้งแต่มีประเทศไทยของนักเรียนอาชีวะไทยก่อจลาจลปิดถนน 3 วัน 2 คืนระหว่างช่างกลบางซ่อนกับช่างกลพระนครเหนือ ความเดิมจากตอนที่แล้ว หลังจากเหล่านักเรียน ช่างกลบางซ่อน กลุ่มหนึ่งที่โดยสารรถเมล์กันมากันหนึ่งคันรถได้ถูกช่างกลพระนครเหนือ กลุ่มหนึ่งใช้รถแวนบรรทุกอาวุธครบมือขับรถประกบ แล้วปาดหน้าให้รถเมล์หยุดหวังเข้าทำร้ายนักเรียนช่างกลบางซ่อนที่โดยสารกันมา ซึ่งหลังจากเหตุการณ์นั้นก็เกิดเหตุการณ์ 14 ตุลาคม 2516 เข้ามาแทรกกลางทำให้นักเรียนอาชีวะทั่วฟ้าเมืองไทยทุกสถาบันหยุดตีกันและหันมาร่วมมือกันเข้าทำสงครามก่อจราจรกลางเมืองกับรัฐบาลแทน เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาสู่วังวนเดิมๆจากช่วงเหตุการณ์ 14 ตุลาคม 2516 ที่ทุกสถาบันรวมใจกันเป็นหนึ่งต่อสู้กับรัฐบาลสงบลง ปัญหาคาใจที่ยังคงคั่งค้างและต้องพบเจอกันเป็นประจำขณะเดินทางด้วยต้องใช้การคมนาคมบนถนนสายเดียวกัน เนื่องด้วยสถานที่ตั้งของโรงเรียนทั้งสองระหว่างช่างกลบางซ่อนและช่างกลพระนครเหนือนั้นอยู่ห่างกันแค่ไม่น่าจะเกิน 700 เมตรอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ปฐมเหตุมาเริ่มเอาเมื่อในช่วงเย็นหลังเลิกเรียนของวันที่ 21 มกราคม 2517 ภายในงานเทคโนโลยีทัศน์ที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าซึ่งตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามช่างกลพระนครเหนือขณะนั้นเป็นผู้ดำเนินการภายในงานจะคลาคล่ำไปด้วยนักศึกษาไม่ว่าจะเป็นกลุ่มนักเรียนอาชีวะจากหลายๆสถาบันนักเรียนในระดับชั้นมัธยมจากโรงเรียนวัดขมเหลาพินตารามหรือแม้แต่นักเรียนหญิงจากโรงเรียนสตรีนนทบุรีซึ่งทั้งหมดที่กล่าวมาล้วนแต่อยู่ในละแวกใกล้เคียงและบนถนนเส้นเดียวกันทั้งสิ้นนอกเหนือไปจากผลงานทางวิชาการที่น่าไปเก็บเกี่ยวหาความรู้ดนตรีเป็นอีกหนึ่งแม่เหล็กที่ดึงดูดให้ถนนทุกสายมารวมกันอยู่นะหน้าเวทีโดยเฉพาะภัทราวดีศรีไตรรัตน์ดาราภาพยนตร์ระดับรางวัลตุ๊กตาทองและนักร้องหญิงเสียงคุณภาพที่กำลังมาแรงยังไม่มีใครสามารถแซงโค้งได้ในพ.ศ.นั้นโดยไม่คาดคิดขณะนักร้องสาวที่กล่าวขวัญกำลังทำหน้าที่สะกดผู้ชมด้านล่างด้วยน้ำเสียงอันทรงพลังจะด้วยความคึกคะนองหรือต้องการที่จะหยอกล้อตามประสาเด็กหนุ่มในวัยกระเตาะก็เหลือจะเดาแต่ไม่ใช่ความขุ่นข้องขัดเคืองใจอันใดเป็นแน่กระดาษก้อนกลมลมจากหนึ่งในกลุ่มนักเรียนช่างกลบางซ่อนถูกปาขึ้นไปสัมผัสยังร่างนักร้องสาวอย่างเหมาะเหม็งยังความตกใจ ให้แก่เป้าหมายไม่น้อยเพราะเป็นมืออาชีพพอเธอจึงไม่ได้ระเบิดอารมณ์ใดๆให้เห็นยังคงทำหน้าที่อย่างต่อเนื่องทั้งที่น้ำเสียงสะดุดลงเหมือนแค่แผ่นเสียงตกร่องซึ่งถ้ามองผ่านก็เป็นแค่เรื่องเล็กน้อยเพราะเป็นการแสดงสดแต่กลับเป็นเรื่องใหญ่ของเด็กช่างกลพระนครเหนือซึ่งจับกลุ่มกันอยู่ใกล้ๆแค่นั้นก็เพียงพอเมื่อต่างฝ่ายต่างสาดสายตาเข้าหากันก่อนจะเปลี่ยนเป็นมือเท้าเข่าศอกและเครื่องทุ่นแรงอะไรก็ได้ที่พอจะหยิบฉวยมาประเคนใส่ฝ่ายตรงข้ามเพื่อชิงความได้เปรียบเมื่อข้างล่างด้านหน้าเวทีเกิดเหตุชุลมุนและทำท่าจะขยายเป็นวงกว้างด้านบนเวทีทั้งนักร้องนักดนตรีจะทนทู่ซีฝืนบรรเลงต่อก็คงไม่เข้าท่าสู้หยุดแล้วหาทางเอาตัวรอดไว้ก่อนน่าจะดีกว่าพักใหญ่ๆเหตุการณ์ยังไม่ถึงกับบานปลายไปมากนักเพราะเป็นเหตุซึ่งหน้าไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเตรียมการมาก่อนเมื่อเสียงนกหวีดและจำนวนเจ้าหน้าที่รักษากฎหมายที่กรูกันลงมาจากพาหนะตราโล่หลังได้รับวิทยุขอกำลังสนับสนุนจากตำรวจสายตรวจที่มาคอยอำนวยความสะดวกและดูแลความเรียบร้อยอยู่ภายในงานจากนั้นบรรยากาศก็กลับมาเป็นปกติแต่จำนวนผู้เข้าร่วมงานก็หดหายไปจนบางตาส่วนกลุ่มผู้ก่อเหตุอาศัยความเจนจัดของพื้นที่สลายตัวหนีหายกันไปอย่างไร้ร่องรอยเหมือนเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาไม่เคยมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นมาก่อนเลยในช่วงสายๆของวันใหม่ 22 มกราคม 2517 หลังคะเนว่ากิจกรรมไหว้ครูประจำปีคงจะเสร็จสิ้นเรียบร้อยลงแล้วและกำลังจะปรับโหมดเข้าสู่การแสดงบนเวทีประเพณีที่ถือปฏิบัติกันมาแทบจะทุกสถาบันอาชีวะในยุคสมัยนั้นไม่เว้นแม้แต่งานนี้เจ้าของสถานที่โรงเรียนช่างกลพระนครเหนือไม่ว่าจะกลุ่มเล็กกลุ่มใหญ่จากสถาบันการศึกษาไหนที่ให้เกียรติเข้ามาร่วมกิจกรรมในฐานะผู้มาเยือนเจ้าภาพช่างกลพระนครเหนือก็ยินดีต้อนรับอย่างไร้ข้อจำกัด แม้แต่กับช่างกลบางซ่อนซึ่งเพิ่งจะขบเกลียวกันมาตั้งแต่เมื่อเย็นวานเรียกว่าควันยังกรุ่นๆกันอยู่ก็ไม่ได้แสดงปฏิกิริยาใดๆให้เกิดอาการระคายเคืองแม้สักน้อยนิดและดูเหมือนศึกกว่าพระหน่อจากช่างกลบางซ่อนที่พาเหรดเข้าไปนั้นน่าจะเป็นคนละพวกกับกลุ่มก่อเหตุเมื่อเย็นวานออกสังเกตได้จากท่าทางสบายๆสนุกสนานไม่มีอาการเกรงหรือหวาดระแวงใดๆกันเลยสักคนเดียวมีแต่เสียงดนตรีในหัวใจที่กระตุ้นอาการเร่งรีบในทุกก้าวย่างมุ่งหน้าเข้าหาต้นเสียงที่ถูกส่งมาจากลำโพงขนาดใหญ่ด้านข้างเวทีแล้วก็โยกส่ายไปตามจังหวะทำนองและน้ำเสียงของนักร้องนำพยายามแทรกร่างกันเข้าไปให้ใกล้หน้าเวทีที่ยกสูงไว้ให้ใกล้ที่สุดเท่าที่จะแทรกเข้าไปได้อาศัยที่รูปร่างเพรียวลมผสมกับความคล่องแคล่วไม่เคอะเขินเพราะเป็นเด็กในกรุงโดยกำเนิดสิริพงษ์จิตรังสีกับบุญเลิศชื่นแย้มอดีตข้ามน้ำข้ามทะเลไปทำงานแล้วผันตัวเองเป็นเจ้าของอู่ซ่อมรถยนต์ยังประเทศสหรัฐอเมริกาตีคู่นำลิ้วพาร่างเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งอยู่หน้าเวทีเมื่อเห็นสบโอกาสแต่ก็ไม่วายเป็นห่วงเพื่อนๆที่ตามมาข้างหลังพยายามเหลียวหา และพยักหน้าเรียกพินิจนพอุดมพันธ์ปัจจุบันประธานชุมชนหมู่บ้านในอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีที่อยู่ห่างออกไปกับมนตรีลิ้มอิ่มยึดอาชีพเจ้าของกิจการค้าส่งส้มเขียวหวานตลาดไทยมาช้านานที่ส่งยิ้มอย่างคนใจเย็นมือโบกไม้ให้รับรู้ว่าตามสบายไม่ต้องเป็นห่วงเพราะยังมีเพื่อนอีกหลายคนที่ออกกันอยู่ใกล้ขณะกำลังสนุกสุดเหวี่ยงได้พักใหญ่ๆไม่รู้ใครเซใครกระแสะจนเสียหลักไปเหยียบตาปลาคนที่อยู่ข้างๆเข้าคนเหยียบแทนที่จะขอโทษกลับทำเฉยส่วนคนถูกกระทำแทนที่จะอภัยเพราะไม่น่าจะเกิดจากความตั้งใจเมื่อต่างคนต่างมองหน้าอีกฝ่ายตีหน้าเฉยอีกฝ่ายตาเขียวปัดความวุ่นวายที่ไม่น่าจะเป็นก็บังเกิดขึ้นกับกลุ่มหน้าเวทีในทันใดสองเพื่อนเกลอที่เผลอแทรกเข้าอยู่กลางกลุ่มด้านหน้าแทบจะมองหาทางรอดออกมาไม่ได้ถ้าไม่ได้กลุ่มเพื่อนๆที่ตีวงอยู่ด้านนอกแหวกเข้าไปสมทบทั้งที่ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าความชุลมุนที่กำลังวุ่นวายอยู่นั้นเกิดขึ้นระหว่างใครกับใครรู้แต่ว่าเพื่อนตนหลุดเข้าไปอยู่นะตรงจุดนั้นแต่เมื่อฝ่าเข้าไปถึงสิ่งที่เห็นกับตาก็ไม่พลาดไปจากที่เป็นห่วงยังทันได้เห็นเพื่อนทั้งสองกำลังสาวหมัดกันเป็นระวิงไม่ยอมยืนนิ่งซุกมือซุกเท้าไว้ในกระเป๋าทั้งที่ฝ่ายตรงข้ามนั้นมากหน้าหลายตาหลายเท่านักเมื่อทั้งกลุ่มหลุดเข้าถึงตัวเพื่อนทั้งสองจึงกลายเป็นไข่แดงอยู่ในวงล้อมของเจ้าถิ่นช่างกลพระนครเหนือและไอ้เรื่องจะยกมือขอร้องให้เลิกในสิ่งที่กำลังกระทำก็ไม่ได้อยู่ในความคิดนอกจากพยายามปัดป้องไม่ยอมให้กาดตกแล้วยังสวนกลับเมื่อได้โอกาสทั้งๆก็รู้ว่ายังไงยังไงน้อยย่อมแพ้ไฟเป็นธรรมดาจะตื้อรอให้เกิดปาฏิหาริย์ฝนหาใหญ่เทลงมาดับไฟคงเป็นไปได้ยากไอ้ที่ยังไม่ผลีผลามเพ่นแนบก็เพื่อพดุงศักดิ์ศรีไว้ให้ฝ่ายตรงข้ามได้ประจักษ์เท่านั้นหลังประเมินสถานการณ์หันหลังชนกันสู้ได้พักใหญ่รูปกระบวนจึงปรับเปลี่ยนอย่างกระทันหันจากไข่ดาวที่กำลังโดนล้อมกรอบมาเป็นลูกธนูที่เหมือนถูกยิงออกจากแร่งเพื่อชิงจังหวะก่อนประตูใหญ่ทางด้านน่าจะปิดตายกลายเป็นโดนปิดประตูตีแมวและก็ถือว่ายังพอมีโชคหลังจากสลัดบ้างชนบ้างถ้ามีใครมายืนสกัด จนพาร่างพ้นออกมาจากประตูรั้วที่กำลังจะปิดเรียบร้อยอยู่รอมร่อได้ทั้งกลุ่มทั้งคณะจุดมุ่งหมายในความคิดแวบแรกและตรงกันสถานที่ตั้งโรงเรียนช่างกลบางซ่อนเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ล้วนเป็นมุมมองบทหนึ่งของเด็กอาชีวะในช่วงวัยรุ่นช่วงหนึ่งเท่านั้นซึ่งยังขาดซึ่งสติความยั้งคิดและคึกคะนองไปตามวัยเรื่องราวซึ่งเกิดขึ้นจริงในอดีตในบริบทของสังคมที่แตกต่างจากปัจจุบันอย่างสิ้นเชิงหวังให้เพื่อนเพื่อนพี่น้องรับการถ่ายทอดเป็นสาระความรู้ในแง่มุมที่เราอาจจะทั้งเคยและไม่เคยได้รับรู้มาก่อนเพื่อหวังให้เป็นบทเรียนสอนใจให้เยาวชนรุ่นหลังไม่ได้หวังให้เกิดการแตกแยกและเกลียดชังระหว่างบุคคลและสถาบันใดๆทั้งสิ้นที่ถูกกล่าวถึงถ้าท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องจ่าอาร์ตด้วยนะครับ